ทำไมคนไทยค้าขายสู้คนจีนไม่ได้ถ้า ขยัน-ประหยัด-อดทน เท่ากัน ภาพประกอบเนื้อหาสำเพ็งเมื่อ พ.ศ. 2452 เป็นย่านการค้าและแหล่งเที่ยวกลางคืน มีแหล่งรื่นรมย์เกิดขึ้นจำนวนมาก ทั้งโรงโสเภณี โรงบ่อน และโรงสูบฝิ่น คนจีนค้าขายเก่งแถมยังขยันและอดทนเหมือนเป็นองค์ประกอบหลักที่ทำให้คนทั่วไปมองว่าชาวจีนประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเมื่อเทียบกับคนไทย แต่ถ้ามองให้ลึกไปกว่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากงานวิจัย นอกเหนือจากบุคลิกหรือลักษณะนิสัยส่วนตัวแล้ว ยังมีข้อสังเกตจากปัจจัยอื่นที่น่าสนใจ ซึ่งทำให้ชาวไทยค้าขายไม่เก่งเท่าชาวจีน เหตุผลที่คนสนใจอย่างลักษณะนิสัยเรื่อง ความขยัน-ประหยัด และ อดทน เมื่อดูจากงานวิจัยของสุวิทย์ ธีระศาสตร์วัฒน์ เรื่อง ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจการเมืองไทยตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถึงสมัยรัชกาลที่ 3 พ.ศ. 2310 ถึง 2394 จะพบว่าผู้วิจัยนำเสนอเหตุผลเบื้องหลังที่ลึกไปกว่าลักษณะนิสัยของคนแต่ละเชื้อชาติ ไปสู่เรื่องภูมิหลังทางเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง สุวิทย์เขียนบทความสรุปปัจจัยที่เชื่อว่ามีแนวโน้มเป็นต้นตอที่ทำให้คนจีนค้าขายเก่งและโดดเด่นกว่าคนไทย โดยแยกแยะเหตุผลหลักอย่างน้อยสองประการ คือคนไทยถูกขูดรีดด้วยระบบไพร่และคนจีนได้รับอภิสิทธิ์ทางการค้ามากกว่า สภาพแวดล้อมสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ผู้วิจัยฉายภาพเบื้องหลังบริบทแวดล้อมที่นำมาสู่สภาพความเป็นไปสองประการข้างต้นว่าในยุคต้นรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 1 ถึง 3 พ.ศ. 2325 ถึง 2394 เป็นช่วงที่สังคมแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน เรียงลำดับชนชั้นสูงไปถึงต่ำแบบคร่าวๆ ได้สี่ลำดับ คือชนชั้นเจ้า ชนชั้นขุนนาง รับราชการกับกษัตริย์ ขุนนางมีศักดินา 400 ไร่ขึ้นไป ข้าราชการมีศักดินา 300 ถึง 400 ไร่ ชนชั้นไพร่ ราษฎรสามัญทั่วไป และชนชั้นทาสหรือคนที่ถือเป็นสมบัติของชนชั้นอื่น ชนชั้นของไทยไม่ได้ติดตัวมาแต่กำเนิดเหมือนระบบวรรณะของอินเดีย ของไทยสามารถเลื่อนชั้นได้ แต่ผู้วิจัยพบว่าการเลื่อนชั้นมีให้เห็นน้อยมากในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ ทาสจะเป็นอิสระได้ต่อเมื่อมีสงครามแล้วอาสาไปรบ เมื่อรอดตายก็เป็นอิสระหรือหาเงินไถ่ตัวได้ ทาสว่ายากแล้วแต่สำหรับไพร่ขุนนางและข้าราชการเลื่อนชั้นยากกว่าอีกสำหรับช่วงต้นรัตนโกสินทร์พบหลักฐานเกิดขึ้นครั้งเดียวคือการรัฐประหารล้มอำนาจสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พวกที่มีโอกาสได้เลื่อนชั้นมากกว่าพวกอื่นคือไพร่ได้เป็นขุนนางและข้าราชการ ไพร่ในช่วงพ.ศ. 2374 ถึง 2392 มี 675 คนจาก 4,355 คนได้เลื่อนชั้นเป็นข้าราชการและขุนนาง ขณะที่ชนชั้นปกครอง เจ้า ขุนนางและข้าราชการ รวมกันแล้วมีร้อยละ 8.5 ของประชากรทั้งหมดได้ประโยชน์จากระบบดังกล่าวส่วนไพร่และทาสรวมกันคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 83.33 ถูกชนชั้นปกครองกดขี่ขูดรีดซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้คนไทยไม่มีโอกาสทำการค้า กระบวนการขูดรีดที่ว่าผู้วิจัยอธิบายว่าทำผ่านระบบเกณฑ์แรงงานและระบบภาษี ระบบเกณฑ์แรงงาน ระบบเกณฑ์แรงงานสำหรับกรณีไพร่ถูกขูดรีดแตกต่างกันตามประเภทไพร่ ไพร่หลวงมีมูลนายเป็นเจ้ากรมนายกองต่างๆทำงานให้หลวงมากที่สุดก่อนพ.ศ. 2328 ต้องทำงานให้หลวงปีละ 6 เดือนตั้งแต่โตเป็นหนุ่มความสูงวัดจากพื้นถึงไหล่2 ศอก 1 คืบครึ่งไปจนอายุ 70 ปีจึงจะปลดชรา ส่วนไพร่สมสังกัดมูลนายมีลักษณะเป็นคนใช้ส่วนตัวของเจ้าและขุนนางมากกว่าไพร่หลวง แต่ไม่ต้องทำงานหนักเท่าทาสการเกณฑ์แรงงานเหล่านี้ทำให้ไพร่และทาสได้รับความลำบาก เพราะรัฐบาลให้เฉพาะที่พักอาศัย ส่วนอาหารเครื่องนุ่งห่มยาหรือแม้แต่อาวุธเมื่อกรณีอยู่เวรหรือไปรบในสงคราม ไพร่และทาสต้องหามาเองไพร่และทาสไม่ได้รับเงินเดือนหรือเบี้ยหวัด นอกจากแค่ใช้แรงงานให้หลวง ผู้วิจัยรวบรวมข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นพบว่า ไพร่หลวงร้อยละ 40 ทำงานให้หลวงไปจนตายไพร่หลวงที่ปลดชรามีเพียงร้อยละ 5.03 หนีร้อยละ 12.7 พิการร้อยละ 5.46 บวชร้อยละ 8.17 เสียจริต 0.6 นอกจากนี้ยังพบว่าในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึง 2 ไพร่หลวงหนีจากกรมกองไปเข้าป่าจำนวนมากเพราะทนการขูดรีดแรงงานและภาษีไม่ไหว ระบบเกณฑ์แรงงานทำให้ไพร่มีเวลาทำการผลิตน้อยมาก เนื่องจากต้องใช้แรงงานและยังต้องเดินทางไปกลับ ผู้วิจัยนับแล้วว่าก่อนปี 2328 ต้องเดินทางปีละ 6 ครั้งช่วง 2328 ถึง 2352 เดินทางปีละ 4 ครั้งและหลัง 2352 เดินทางปีละ 3 ครั้ง ระบบภาษี สำหรับระบบภาษีก็ถูกรัฐบาลเก็บยิบยับ ไพร่ส่วนใหญ่มักทำนาจะเสียอากรค่านาตามประเภทและพื้นที่นา ขุนนางหรือเจ้ารัฐบาลไม่เก็บอากรนาคู่โคหรือนาฟางลอย กระทั่งเก็บครั้งแรกในพ.ศ. 2367 หรือต้นรัชกาลที่ 3 นอกจากเสียแล้วไพร่ยังต้องเดินทางไปเสียอากรค่านาเป็นข้าวให้ถึงฉางหลวงในกรุงเทพมหานคร การจ้างส่งมีค่าใช้จ่ายสูง รัชกาลที่ 2 พ.ศ. 2354 รัฐบาลจึงผ่อนผันให้เสียเป็นข้าว หรือเงินก็ได้และไม่ต้องส่งที่ฉางหลวงแค่ที่เดียว ส่วนไพร่ที่ทำไร่ก็ต้องเสียภาษีที่เรียกว่า อากรสมพัดสร เก็บตามชนิดพืชไร่จำนวนครั้งที่ปลูกและจำนวนพื้นที่ปลูกไพร่ที่ทำสวนต้องเสีย อากรสวนใหญ่ ซึ่งแพงกว่าอากรค่านาและอากรสมพัดสร ไพร่ที่หาปลาหรือจับสัตว์น้ำก็ต้องเสียอากรค่าน้ำ รัฐบาลจะเก็บปีละครั้งเก็บในอัตราตามชนิดเครื่องมือที่มีอยู่ 76 ชนิดแม้สมัยรัชกาลที่ 3 ประกาศยกเลิกแต่กลับมาประกาศใช้ใหม่ในรัชกาลที่ 4 แม้แต่ภรรยาไพร่ที่นำผลิตผลไปขายในตลาดก็ต้องเสียอากรยิบย่อย การหาบเร่กระเดียดเร่เสียเป็นรายวันวันละ 10-15 เบี้ยหรือประมาณ 0.16 ถึง 0.23 สตางค์แผงลอยเก็บวันละ 20 เบี้ยหรือประมาณ 0.31 สตางค์ อากรที่เสียยังมีประเภทอื่นอาทิอากรสุราอากรบ่อนเบี้ยอากรยาสูบซึ่งทำรายได้ให้รัฐบาลสูงมากผู้วิจัยแสดงความคิดเห็นว่าการเก็บภาษียิบย่อยขั้นรายวันหรือรายเดือนทำให้รัฐบาลเสียแรงงานและค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บภาษี ต่อมาจึงมีระบบให้เอกชนประมูลภาษีอากรไปจัดเก็บหรือผูกขาดการผลิตและขายกันเอง กลายเป็นระบบเจ้าภาษีนายอากร ซึ่งภายหลังก็เป็นคนจีนเข้ามาทำเป็นส่วนใหญ่ สมัยรัชกาลที่ 3 มีถึงร้อยละ 68.06 ที่เจ้าภาษีนายอากรเป็นคนจีน ทำรายได้ให้รัฐบาลจำนวนมากเมื่อเจ้าภาษีนายอากรเสนอให้รัฐบาลเก็บภาษีใหม่ๆก็เป็นการส่งเสริมให้เกิดการขูดรีดไพร่ ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศผลผลิตส่วนเกินที่จะเก็บไว้เป็นทุนการค้ายิ่งเหลือน้อย ระบบแบบนี้อยู่ได้เนื่องจากทรัพยากรที่ยังอุดมสมบูรณ์ ขณะที่จำนวนประชากรสมัยนั้นยังไม่มาก รัชกาลที่ 1 พ.ศ.
2338 มี 4.4 ล้านคนแม้จะลำบากแต่ไพร่สามารถอยู่ได้โดยไม่ขัดสนมากนักโดยอาศัยทรัพยากรธรรมชาติที่หาได้จากป่าและหนองน้ำ จะเดือดร้อนเมื่อเกิดภัยธรรมชาติ ซึ่งรัฐบาลก็จะประกาศยกเลิกเก็บอากรค่านาในปีนี้ เหล่านี้คือข้อมูลในด้านข้อจำกัดของคนไทย คนจีนค้าขายเก่งจริงหรือ ภาพ ชุมชนคนจีนในจังหวัดอุทัยธานี เมื่อหันมาดูฝั่ง คนจีน ผู้วิจัยพบว่าคนจีนมีอภิสิทธิ์และโอกาสในทางการค้าดีกว่าคนไทยที่เป็นไพร่ โดยสรุปคือคนจีนไม่ต้องถูกเกณฑ์เป็นไพร่มีเวลาทำการค้าได้ตลอดและคนจีนเสียภาษีน้อยกว่าไพร่ คนจีนเสียภาษีผูกปี้3 ปี 6 สลึงเสียปีละ2 สลึงเท่านั้นในสมัยรัชกาลที่2เมื่อครั้นรัชกาลที่3ปรับขึ้นเป็นคนละ 4-8 บาทเก็บ1ครั้งในรอบ3 ปีนั่นหมายความว่าคนจีนมีโอกาสเก็บผลผลิตส่วนเกิน เมื่อผนวกเข้ากับนิสัยอันประหยัดของคนจีนยิ่งมีโอกาสสะสมทุนได้มากเพิ่มขึ้น คนจีนที่ไม่ต้องเข้าสังกัดมูลนายกรมกองยิ่งทำให้มีอิสระในการเดินทางคนจีนเริ่มเข้ามาเป็นพ่อค้าในเมือง ระหว่างเมืองและถึงระดับระหว่างประเทศ สมัยรัชกาลที่2 พ.ศ. 2365 ตลาดสินค้าไทยร้อยละ 88.59 อยู่ในประเทศจีนในบรรดาสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศก็เป็นสินค้าจีนมากที่สุดสะท้อนการผูกขาดขณะที่การค้าระดับระหว่างเมืองก็เป็นคนจีนที่ทำการค้า เพราะไพร่ติดภาระ เข้าเดือน หรือทำงานให้หลวง คนไทยส่วนมากที่มีโอกาสระดับในเมือง แต่ก็ต้องเป็นสตรีที่พอมีเวลาว่างนำของขายในตลาดมากกว่าไพร่ชาย ภาพ พ่อค้าชาวจีน ไม่ปรากฏปีที่ถ่าย ประกอบบทความคนจีนค้าขายเก่ง ในสมัยรัชกาลที่5เมื่อยกเลิกระบบเจ้าภาษีนายอากร เจ้าภาษีนายอากร ที่ส่วนหนึ่งเป็นชาวจีนดังที่กล่าวข้างต้น ก็หันไปทำการค้าอย่างอื่นบางคนทำการค้าอยู่แล้วควบคู่ไปกับการเป็นเจ้าภาษีนายอากรก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด อัตราการเพิ่มจำนวนของคนจีนก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ในสมัยปลายรัชกาลที่2มีคนจีน 440,000 คนเมื่อถึงปลายรัชกาลที่3มีคนจีน 1,100,000 คนและยิ่งคนจีนนิยมให้ลูกหลานค้าขายโดยเมินการรับราชการแบบคนไทยประกอบกับความขยัน-ประหยัด-อดทนการถ่ายทอดความรู้ทางการค้ามาถึงลูกหลาน โอกาสขาดทุนมีไม่มากเลย แม้ว่าระบบไพร่จะถูกยกเลิกในปลายสมัยรัชกาลที่5แต่ผู้วิจัยมองว่าคนจีนค้าขายเก่งกว่าไทยและยังค้าขายมากกว่าไทยจากที่รากฐานฝังลึกมากว่า100 ปีจากบริบทโอกาสการค้าข้างต้น ในยุคชาตินิยมสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามก็มีกระแสเชิงลบต่อคนจีนด้วยซ้ำ รัฐบาลออกกฎหมายสงวนอาชีพให้คนไทยโดยเฉพาะ แม้เป็นอาชีพที่ไม่ได้มีนัยยะอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจ ความรู้สึกต่อต้านคนจีนเริ่มคลายลงหลังผ่านยุคชาตินิยมไป เมื่อพิจารณาองค์ประกอบพื้นฐานประกอบด้านสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ สังคมประกอบกับอุปนิสัยขยัน-ประหยัด-อดทนงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าสภาพเหล่านี้ทำให้คนจีนรักษาความเป็นหนึ่งใน ภาพจำของวงการค้า ในไทย